เจ๊สวัสดีค่ะ คือชื่อพี่พรนะคะ เป็นญาติของชมพู่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่วันนี้ชมพู่ไม่ได้มาทำงานนะคะน้องไม่สบายอะค่ะ
ชมพู่ให้มาทำงานแทนค่ะ
มาทำงานแทนคือยังไงคะ
ชมพู่กลัวโดนหักเงินกลัวเสียรายได้ค่ะ
จะไหวเหรอคะเพราะว่าปกติที่นี่มีแต่น้องๆพนักงานนะคะงานก็หนักอยู่นะคะ
ไว้ค่ะ
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะ อ๋อพี่พรอย่ายกนะคะมันหนัก
ไว้ค่ะ ไว้ไว้
พี่คะลิฟต์อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อลิฟต์ทางนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ หน้าน้องเหมาะกับสีนี้นะคะ น่าจะได้ดูสว่างดูหวานเนาะ
จริงเหรอคะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
หนูให้พิเศษอีก200นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พรแบบจัดร้านแล้วก็ปัดฝุ่นให้หนูแบบดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แป้งอยู่ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย เอ้า หาอะไรก็ไม่เจอ
อ๋อตรงนั้นพี่พรแกจัดใหม่เมื่อวานอะ
จะจัดใหม่ทำไมมันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีแล้วเขาจะจัดใหม่เหรอชมพู่ดูซิมันเป็นระเบียบขึ้นน่ะ
พอลูกค้ามาถามก็หาไม่เจอขนาดหนูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เอ้าหมดอีกแล้วเนี่ยจะซื้ออะไรกันนักกันหนาเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เอง พี่นิวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่นิวอย่าบอกนะจะทำโอเหนื่อยจะกลับบ้าน
พอดีว่าช่วงเนี้ยของขายไม่ดีอ่ะพี่ก็เลยว่าจะยังไม่จ้างพนักงานพรุ่งนี้หนูยังไม่ต้องมานะถ้าพี่พอเมื่อไหร่พี่จะทักบอก
เอ้า ป้าพรมาทำอะไรอยู่นี่
พี่พรไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะเดี๋ยวไปเติมของ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
129ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะแถมตัวนี้หนึ่งซองนะคะ
คืออะไรเหรอคะ
อันนั้นเป็นเซรั่มวิตซีค่ะช่วยให้ผิวกระจ่างใส
แพ้วิตามินซีค่ะ มีตัวอื่นไหมคะ
อ๋อเหรอคะเออเดี๋ยวดูให้ค่ะก็จะมีตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าค่ะ
กลัวแพ้ค่ะ ไม่อยากใช้ มีของแถมตัวอื่นไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
ของแถมซองเท่าไหร่คะ
49ค่ะ
งั้นพี่เลือกของในร้านแทนได้ไหมคะ ไม่อยากใช้ครีมมั่ว เดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อไม่ได้ค่ะของแถมมีแค่สองตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องรับของแถมก็ได้นะคะ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็เสียสิทธิ์สิ อ่ะ งั้นพี่เอานี้แทนแล้วกัน อันละ20 บาท
ไม่ได้นะคะลูกค้า
ทำไมจะไม่ได้ พี่ขาดทุนตั้ง9 บาท มา เอาตังทอนไหมพี่มา
ก็ได้ค่ะ
พี่คะที่นี่รับเงินขาดไหมคะ
ขาดเยอะไหมคะ
ขาดไม่เยอะค่ะพี่
ขาดเยอะขนาดนี้ไม่รับค่ะ
แต่ว่าหนูมีเงินอยู่แค่ใบนี้ใบเดียวหนูอยากได้แชมพูกับสบู่อะค่ะ
น้องลองเอาไปแลกที่ธนาคารดูนะคะเขาน่าจะให้แลกอยู่
วันเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดค่ะ
ปิดก็รอแลกวันที่เขาเปิดนะคะแต่ร้านพี่ไม่รับเงินขาดค่ะ
หนูไปมาหลายร้านแล้วไม่มีร้านไหนรับเลยอะค่ะ พี่รับไว้ได้ไหมคะ ธนาคารเปิดแล้วพี่ค่อยเอาไปแลก
น้องถ้าพี่รับไว้พี่ก็ต้องเสียเวลาไปแลกน้องเอาไปแลกเองแล้วค่อยมาซื้อนะคะ
แต่หนูจำเป็นต้องใช้วันนี้จริงๆรับไว้เถอะนะคะพี่
เชิญข้างนอกนะคะพี่จะคิดเงินให้ลูกค้าลูกค้าเชิญค่ะ
น้องเงินขาดเหรอ แลกกับพี่ก็ได้นะ
พี่ให้หนูแลกจริงๆเหรอคะ
อืมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ธนาคารเปิดเดี๋ยวพี่ไปแลก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะพี่
คิดตังค่ะ
69 บาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไร20 บาทจ้ะ
โอ้อะไร20 บาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด 14 อันเป็น280 บาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สัก 3,000 แล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วยรีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ยซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่าแม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
มิลิน ทำไมคะแนนภาษาอังกฤษถึงน้อยที่สุดในห้อง
ก็หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
แล้วทำไมหนูถึงไม่ชอบภาษาอังกฤษล่ะ
หนูไม่เข้าใจ พอมีการบ้านภาษาอังกฤษป้านกก็สอนไม่ได้ นี่ไปเลย
มิลิน หยุดเล่นแล้วก็มาช่วยป้าทำงานบ้านบ้างสิ
ไม่เอาหนูขี้เกียจ
แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ มาป้าจะยึดละ
ป้านกเอาของหนูคืนมา
ไปช่วยป้าทำงานก่อน เสร็จแล้วจะคืนให้ ไปไปลุก มิลิน ป้าตามหาตั้งนาน ไปไหนมาไหนทำไมไม่บอก เล่นเกมอีกละ ไม่ให้เล่นที่บ้านก็แอบมาเล่นกับเพื่อนอีก
หนูเบื่อ ถ้าไม่ให้หนูเล่นเกมแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะ
จ้าว่าไงป้านกเนี่ยทำงานอยู่
ตั้งแต่ปิดเทอมมาลูกแกนะ เล่นแต่เกม การเรียนก็ไม่สนใจเลยนะ ยิ่งวิชาภาษาอังกฤษนะ สอบได้คะแนนน้อยที่สุดในห้อง
นิวเห็นลูกเจที่ร้านอ่ะเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษจากแอป51Talk เอางี้ไหมป้านกเราลองให้มิลินทดลองเรียนฟรีดูไหม จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
แต่ลูกแกอะมันไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยนะ
แอปเนี้ยคุณครูเขาสอนสนุกมิลินน่าจะชอบนะ
ตังตังไปเรียนไฟฟันท้องด้วยกันไหม
โห 51Talk เหรอ ไปสิ
Yes ตัง
จึ๊บโอ้ จีอะไรก็ยาว
A yellow car.
It's a green monster.
It's a green monster.
What is it?
It's a bear. It's brown and yellow.
Next one. Click.
A yellow bear.
Yes.
เก่งมากลูกเก่งมาก
พ่อกับแม่มาแล้ว
มิลิน
มิลินลูกพ่อ
Hi Mom and Dad, I miss you so much. I have something exciting to show you.
เดี๋ยวนี้เก่งภาษาอังกฤษนะเรานะ
ก็หนูเรียนจากแอป 51Talk ไง
มิลินโชว์เกรดภาษาอังกฤษให้พ่อกับแม่ดูหน่อย
วิชาภาษาอังกฤษหนูได้เกรด 4 เลยนะ I love learning with 51Talk.
เรียนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียน ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกไม่กลัวภาษาอังกฤษ ครูใจดี เพราะผ่านการอบรมจิตวิทยาเด็ก สามารถดาวน์โหลดแอป 51Talk ฟรี และทดลองเรียนฟรีได้เลย
สาวน้ำพริกค่อยได้ยินว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านเรียนจบแล้วจะกลับมาอยู่บ้าน
อีหลีบอก
เห็นว่าผู้ใหญ่ตู้เพื่อนจะให้ลูกชายเพื่อนลงสมัครผู้ใหญ่บ้านต่อจากเพื่อนด้วยเด้
ลูกชายเพื่อนหล่อบ่
โอ้ยค่อยๆเห็นในรูปน่ะหล่อเท่ smart ผุนเด้
ตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นค่อยคนเดียวเท่านั้น
โคกลางซิตี้
ป๊าดที่ตัวจริงหล่ออีหลีหล่อบักคัก
น้ำหอมมินเซนต์ฮอลิเดย์
หล่อเท่สะอาด ตัวก็หอมหอม
พ่อสวัสดีครับ
อ้าวมาถึงแล้วบอกเจ้าลูกชาย พร้อมที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนพ่อแล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปี รักหมู่บ้านและชาวบ้านที่นี่มาก ฝากลูกดูแลแทนพ่อด้วยนะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเรียกผมไหม
บะถ้าไม่เลือกลูกผู้ใหญ่บ้านแล้วจะเลือกใคร
มิทีนถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่ปลุก
นางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นไผ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
นี่เหรอหนูนี่นิวแฟนลูก
ใช่ครับพ่อ
แฟน
ที่จริงเรียนจบแล้วนะครอบครัวนี่นิวจะให้ไปช่วยธุรกิจที่ต่างประเทศ แต่นี่นิวอยากมาอยู่กับผมที่นี่ครับพ่อ
หลังจากเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว พ่อจะไปขอหนูนี่นิวให้ ระดับผู้ใหญ่ตู้แล้ว ไม่มีคำว่าน้อยหน้าใคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เฮ้ยนางแนะแนว
จะมาแน่แนวอะไรมันชื่อนี่นิว
เออนั่นแหละ ชื่ออะไรเรียกก็ยากหน้าก็ไม่สวย พี่มิทีนชอบไปได้ยังไง
นางม่านหัวใจ
ดีเลยเด้อพยาบาลนุ่มเอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้า
เอาผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ตั้งใจทำงานนะลูกฝากเอ็นดูลูกชายกับลูกสะใภ้ผมด้วยนะครับ ทุกคน
ป้าดต่อไปพวกเราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านทั้งหล่อทั้งเก่ง หมู่บ้านเราก็จะเจริญรุ่งเรืองมีสง่าราศี
ห้วยแต่ก่อนไม่มีราศีเลยสันบ่
เห็นผู้ใหญ่บ้านหล่อก็ว่าหยอกไปสละ
ดีใจด้วยนะจ๊ะ หนูชื่อน้ำพริกนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วยนะคะ
คุณหนูนี่นิว คุณเป็นไอดอลหนูเลยเด้นี่ทั้งสวยทั้งหอมสมกับเป็นลูกคุณหนูอีหลี
ใครๆก็หอมได้จากแค่ฉีดน้ำหอม
โอ้ยหนูฉีดมาหลายอันแล้ว หอมแป๊บเดียว บางกลิ่นนะกลิ่นก็ฉุนจนจะอ้วก
เธอต้องใช้น้ำหอมวินเซนต์เท่านั้นจ้ะ น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ป้าดหอมมาก ถ้าหนูฉีดแล้วจะเหมือนลูกคุณหนูไหมนี่
เหมือนจ้ะ หอมเหมือนลูกคุณหนูไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมียว เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านอย่าเพิ่งไปค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
หมาหนูหายค่ะ ไปตามหาหมาช่วยหนูหน่อย
นี่นิวเสร็จธุระเดี๋ยวผมพาไปนะ
ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะ พี่ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมคะพี่ผู้ใหญ่ค่ะ
พี่ผู้ใหญ่ค่ะช่วยด้วยค่ะมะม่วงหนูหายค่ะพี่ผู้ใหญ่
ฮะมะม่วงหาย
มะม่วงต้นนี้น่ะหนูมองเช้ามองเย็นรอให้มันสุกเพื่อจะเอามาบ่ายโบกไปช่วยดูหน่อยค่ะว่าอยู่บนต้นมันยังมีมะม่วงเหลืออยู่ไหมไม่ใช่โจรลักไปหมดแล้วหรอ
ไปค่ะพี่ผู้ใหญ่
นี่นิวเหนียวเข้ามานะ
ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านยุ่งไหมคะ
ไม่ครับ
พอดีเจ้าหน้าที่รางวัดจะมาวัดที่แม่ใหญ่แสง ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านออกไปดูช่วยกันค่ะ
ได้ครับผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ
อย่าลืมฉีดน้ำหอมสิคะ
น้ำหอมวินเซนต์คอริเดย์
คุณเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หล่อเท่แล้วก็ตัวหอมที่สุดเลย
หอมแล้วคุณชอบไหม
ชอบสิ
นี่พี่ผู้ใหญ่อยู่ไหมมีเรื่องขอความช่วยเหลือ
ไม่อยู่ออกไปทำงานกับผู้ช่วยมะเหมี่ยว
ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ผู้ช่วยมะเหมี่ยวทั้งสาวทั้งสวย
ออกไปทำงานด้วยกันทุกวัน
ไม่อยากจะคิด
ผู้ใหญ่บ้านเสร็จยังคะ ก็จะถึงเวลาเปิดงานกฐินแล้วนะคะ
ไปครับ
เดี๋ยวฉันจะไปด้วย ทำไมวันนี้คุณต้องฉีดน้ำหอมด้วย
ก็ผมก็ฉีดทุกวัน
แล้วทำไมวันนี้มันหอมกว่าทุกวัน
ก็นี่หอมมันกลิ่นเดิมคุณเป็นอะไรนี่นิว
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะคุณหนูของผม
ผู้ใหญ่บ้านคะ นั่นผู้ใหญ่บ้านคำผานเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายผู้ใหญ่ตู้ มีสง่าราศีสมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง เมียก็สวยผิวพรรณก็ดี ออกงานด้วยกันตลอด สมกับเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านจริง
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานแน่
คุณอะไรตัวหอมหอมอย่างกระเทพพระบุตร
พอดีว่ารองเท้าหนูหายค่ะ
กระติบข้าวหนูหายค่ะ
ไปหารองเท้าช่วย
ไปหากระติบข้าวช่วยหนูค่ะไปหากระติบข้าวค่ะ
หยุด เอามือออกจากผัวฉันเดี๋ยวนี้นะ ผู้ใหญ่คำผานแก่แล้วก็ดูให้มันดีๆหน่อย ฉันคือเมียตัวจริง คุณก็เหมือนกัน คุณผู้ช่วยทำไมถึงไม่รู้จักปฏิเสธ ส่วนสองสาวเจ้าปัญหา ต่อไปมีเรื่องอะไรให้มาบอกฉัน ฉันจะจัดการเอง เพราะฉันคือแม่ผู้ใหญ่
เฮ้ยคุณหนูแปลงร่าง
ชมพู่ขอยืมตังค์ใช้หน่อย
อ้าวพี่พร เมื่อวานตังค์เพิ่งออกนี่
พี่เอาไปใช้หนี้ค่าหวยเขาหมดเลยเหลือตังค์กินข้าวแค่50 บาท
ได้ค่ะพี่พรเดี๋ยวหนูไปเอาให้แต่ข้าวหลังเบาๆหน่อยนะเล่นหวยอ่ะ
มะเหมียวมะเหมียวพี่มีอะไรจะคุยด้วย
เรื่องอะไรล่ะพี่พร
พี่ขอยืมตังค์หน่อย200จะไปซื้อลอตเตอรี่
อีกแล้วเหรอพี่พร
เอองวดนี้น่ะถูกแน่ๆพี่ได้เลขเด็ดมา
เด็ดทุกงวดเลยนะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออน่ะงวดนี้ถูกแน่ถ้างวดนี้ไม่ถูกนะ จะไม่ซื้ออีกเลย
ให้มันจริงนะพี่พร ถ้ารอบหน้าไม่มีตังค์กินข้าวไม่ให้ยืมแล้วนะ
เชื่อสิฉันถูกชัวร์งวดนี้พวกเธอเตรียมแต่งตัวสวยๆจองร้านอาหารหรูๆไว้เลย หวยออกแล้วหวยออกแล้วตัวหวยตัวหวย อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน
มะเหมี่ยวเธอรู้ไหมทำไมพี่พรไม่มาทำงาน2-3 วันแล้ว
ไม่รู้แกไปไหนก็ไม่เห็นบอกเลยนะ พี่พีคเห็นพี่พรไหมไม่เห็นแกมาทำงานหลายวันแล้วนะคะ
ยิ่งบ่นว่าไม่มีตังค์ใช้อยู่ แล้วก็ยืมตังค์พวกหนูไปอีกยังไม่ได้คืนเลยเนี่ย
เอ้าพวกเธอไม่รู้เหรอ พี่พรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะ แกก็ลาออกไปแล้วนะ
ฮะ
ลาออก
แล้วตังค์ที่ยืมไปล่ะ
คิดเงินหน่อยครับแม่ค้าครับ
โอ้โห ซื้อของเยอะเลยนะ
ช่วงนี้จีบสาวต้องดูแลตัวเองนิดนึงครับ
หืม มีความรัก
เธอเอาตะกร้าหน่อยสิ
เอ้า นี่เหรอแฟนอะ
ใช่ครับเพิ่งแต่งงานเดือนที่แล้วครับ
เอ้า แต่งงานแล้วเหรอ ดีใจด้วยนะ
ครับ ชมพู่เราเอาโฟมล้างหน้านะ
เดี๋ยวค่อยซื้ออยู่บ้านยังตัดหลอดใช้ได้อยู่
ครับ ชมพู่ซื้อครีมทาหน้าให้หน่อย
ที่บ้านก็ยังเหลืออยู่นี่
มันหมดแล้ว
ก็ไปตัดซองใช้สิ
เราตัดไซส์แล้ว
เอาก็เอาเอาแค่ซองเดียวพอนะ
ครับ
คิดตังเลย
เอาพ่อหนุ่ม วันนี้ซื้อแค่ครีมซองเดียวเองเหรอ
ครับ
โอ้ มีแฟนแล้วประหยัดขนาดนี้ใครได้เป็นแฟนแล้วโชคดีนะ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด 840 จ้า
จ่ายสิ
เราให้เงินเธอหมดแล้วนะ
ที่ให้มาน่ะซื้อเสื้อผ้าหมดแล้ว อันนี้เธอจ่ายเลย
ครับครับ โอนนะครับแม่ค้า